วันนี้ทาง Honda นะครับได้เรียนเชิญเรา มาทดสอบเจ้า Honda CL 300 และ CL 500 ครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไปจังหวัดระยองกันนะครับสำหรับการทดสอบการขับขี่จริง ใช้บนถนนจริงนะครับ แล้วก็ มีเส้นทางเท่าที่ทราบมาคร่าวๆมีเส้นทางแบบ dirt มีแบบลุยๆ ตามสไตล์ CL 500 CL 300 มาให้ทุกท่านได้ลองขับขี่กันนะครับ ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมจะไปขี่มาบอกกันว่า feeling เป็นยังไง ขี่ถนนดำเป็นยังไงครับ และขี่ทางลุยๆดินๆเป็นยังไง
หลังจากที่เจ้า Honda CL 300 และ 500 นะครับ ได้เปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็เราก็ทราบราคากันแล้วนะครับ ก็ตัว 300 ก็อยู่ประมาณ150,000นิดๆ แล้วก็ตัว 500 เนี่ยอยู่ประมาณราคาประมาณ 228,000อ้อ6,800 นะครับ ก็มีทั้ง 2 ไซส์ นะครับ วันนี้เราก็จะไปทดลองทดสอบขี่กันแบบยาวๆไปถึงระยองนะครับ ด้วยสภาพถนนที่เป็นทางหลวงด้วย แล้วก็เป็นสภาพถนนที่เป็นทางฝุ่นด้วยนะครับ ก็ ในกลุ่มนี้ก็มีทั้ง 300 และ 500 สเปคนะครับ โดยรวมก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันน้ำหนักนะครับ จะแตกต่างกันอยู่ประมาณ 20 กิโล ส่วนใต้ท้องตัว 500 จะ เตี้ยกว่าตัว 300 อยู่ 1 เซนนะครับ ก็ รูปแบบของรถแนว ท่องเที่ยว แนวใช้ในเมืองได้ แบบ 2 รูปแบบเลย นะครับ เท่ๆ สไตล์วินเทจ แต่แฝงไปด้วยระบบที่ เป็นไฟทั้งคันนะครับ เป็นระบบไฟ LED นะครับ สวยงามสว่างใช้งานได้ดี สังเกตว่าท่อไอเสียนะครับ จะเป็นทรงที่ขึ้นมาสูง ก็เหมาะสำหรับการท่องเที่ยว ลุยป่าลุยน้ำ ไม่น้ำไม่เข้าท่อนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ สนใจอยากรู้ว่า feeling ในการขับขี่เป็นไงต้องคอยติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันจาก ตรงนี้เราอยู่ที่ศูนย์ Honda ศูนย์ฝึกขับขี่ Honda นะครับ ที่สุขาภิบาล 3 แล้วเราก็จะขับขี่กันไป ที่ระยองนะครับ ลองติดตามชมกันต่อนะครับ ว่า feeling เป็นยังไงเดี๋ยวผมมารายงานอีกทีหนึ่ง วันนี้นะครับสภาพรถที่ลุยกันมาจากกรุงเทพจนถึงระยอง เจอฝนบ้าง เจอแดดบ้างนะครับ ดูทุกรูปแบบเลย วันนี้ครบทุกรสชาตินะครับ ก็มาถึงแล้วที่ Drift Club นะครับที่ระยองนะครับ ครบปลอดภัยทุกคันได้ลุยทุกอารมณ์ครับแล้วเราก็มาถึงจุดหมายนะครับ ที่ระยองตอนนี้ก็มีทุกรูปแบบทั้งเปียกทั้งร้อนนะครับเฉอะแฉะสนุกสนานทุกเส้นทางอย่างที่เราได้ลุยกันมากับ CL 300 และ CL 500 นะครับ ก็เดี๋ยวเย็นจะมีงานอีกนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกัน